อ้าว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผู้รักษาประตูได้ครับ
ใจเย็น
แล้วหมายเลขเก้าโอกาสสองสามครั้งนะ แต่จังหวะหลุดนี้ก็ ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูอยู่ แต่ยิงออกซ้ายขวานิดนึง ได้ลุ้นเลย ลูกฟาครับ ตัดเร็วนิดนึง เป็นฟาวไปผู้ตัดสินครับนะ ผู้สุรินทร์ สอง
ขอบอลก่อนเร็ว
เปิดมาได้รุกต่อเนื่องโอ้ตัวจี๊ดเลยครับสิบเก้า สิบเก้า เจอหนึ่งสองยังได้อยู่ยังเพชรต่อเนื่องสิบสามสิบสาม
เร็วระวังเขาล็อก
ฟาวนะครับเป็นการชนนะครับ โอ้ได้ฟรีคิกในระยะที่
พร้อมพร้อมนะดู
ได้ลุ้นเลยครับนะบ้านกรวดสอง
ตั้งกำแพงตั้งกำแพง
จังหวะตรงนี้นะครับ เล่นบอลก็จริงแต่มีการชนกระแทกเข้าไปด้วย เป็นลูกฟาวไป
เดี๋ยวจะไปยืนตรงที่เขาบอกกันนะ ไปตั้งไปตั้งตรงนั้นแหละเออ
ตั้งกำแพงครับนะดูที่ผู้ตัดสินครับ ในระยะประมาณตรงนั้น
พอ ไปอยู่ข้างหน้าด้วยนะ
อยู่ที่หมายเลข
ลงมาทำไมพอแล้ว ไม่มีใครขึ้นไป
จะยังไง
อืม พร้อมประตู
ยังไงยังไง
ดูเตรียมขยับ
ยัง
พอแล้วดูเร็ว
ติดกำแพงครับเลย
เข้าเข้าบอล
จังหวะสองเปิดไป
อืม ง่ายๆ
หลุด ที่เก้ามาที่หกสิบหกสิบหก
จิ้มเออ
ยังได้อยู่ ยังกดดันต่อเนื่อง การตรวจสอบเปิดยาวๆมาโอ้มาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับสิบสามของ
รีบเปิดแล้วรีบเปิดรีบเปิด เปิดดูเร็ว
ทักษะ
ทางนินจาน่ะ
เป็นลืมลงไปนิดหนึ่ง
เปิดทางนินจาเลย
ตำแหน่งล้ำหน้า ขอเปิดอ่ะ สิบห้าครับนะ
ลากไปจีจ้าลากไป
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยังไปได้อยู่ยี่สิบเอ็ดตีรถไป ยี่สิบเอ็ดพาบอลเข้ามาเปิดเข้ามาอุ้ยโกเมสกัดไว้ได้สิบเก้าจังหวะเดียวเลยมาในแดนกลาง ไป ไม่ถึงเก้าครับนะ